แม่นเบิดได้พี่น้อง จะปลูกเป็นหลุมเป็นระยะในแปลงนา ทำเกษตรผสมผสาน สำหรับคนขยันเด้จังเห็นได้แต่คนบ่ขยันก็เฮ็ดบ่ได้ นั่นจากการรับชมขอบคุณมากๆคลิปหน้าเจอกันนะจ้า ไม่กินผลเนาะไม่กินผล บ้านอีสานก็จะเอิ้น ก็ยังบ่ทันออกลูกออกผลเนาะ ไม่กินผลเนาะไม่กินผล บ้านอีสานก็จะเอิ้น ก็ยังบ่ทันออกลูกออกผลเนาะ ปลูกฟักทอง อย่าตาลายนะแมงหวนเด้อแมงหวนก็จะค่อยๆเดิน ผ่าสแลมจะจะล้อม ล้อมเนาะล้อมสุนัข กับสุนัขกับสิพา มา พืชกินผลนะจ๊ะอันนี้ก็ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นฟักทอง ฟักทองก็คือบักอื้อคายผลอ่อน พื้นที่นาอู้น เสียแดงแดง นา จมแปลงพื้นที่นาหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็จะ เอารถมาไถปลูกผักน้อง มาเบิ่งเด้อเบิ่งน้ำแมงวัน อัน ทำพื้นที่ปลูกข้าวแล้วก็มาเป็นพื้นที่ปลูกผักเนาะปลูกเป็นระยะระยะปลูกเป็นแถวอันนี้ก็จะเป็น อีสานก็จะเอิ้นหยัง ไม่ พืชล้มลุกสำหรับปลูกเป็นระยะระยะปลูกเป็นแถวอันนี้ก็จะเป็น อีสานก็จะเอิ้นหยัง ไม่ พืชล้มลุกสำหรับกินหน่วยไหมอีสานก็จะเอิ้น บางแนบเนาะ ขออนุญาตคุณอา จมแปลงพื้นที่นะหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็จะ เอารถมาไถปลูกผัก จากการทำนากะเก็บเกี่ยวแล้วกะ เปลี่ยนแปลงมาปลูกผักผสมผสานถ้าผิด พืชกินผลนะจ๊ะอันนี้ก็ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นฟักทอง ฟักทองก็คือบักอื้อผ่าสแลมจะจะล้อม ล้อมเนาะล้อมสุนัข กับสุนัขกับสิพา มา ส่วนทางนี้ก็จะเป็นฟักทองในพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่นะการรับชมขอบคุณมากๆคลิปหน้าเจอกันนะจ๊ะ กำลังเก็บผัก ฝั่งทางโน้นก็จะปลูกผักกวางตุ้งปลูกผัก คะน้าปลูกผักซีลาวปลูกผักซีกิน ทำลายของพืชผักเนาะ คงเข้าใจกันดี ขออนุญาต คุณ เอ ไอ ด้วยนะคะพาเพื่อนๆ ทำลายของพืชผักเนาะ คงเข้าใจกันดี ขออนุญาต คุณ เอ ไอ ด้วยนะคะพาเพื่อนๆอันนี้หนึ่งไร่ได้นี่ เปลี่ยนแปลง พื้นที่นามาปลูกผัก สำหรับคนขยันทำ เปลี่ยนที่นา มาเป็น พื้นที่ปลูกผัก ผสมผสานพี่น้อง หลังจากเสร็จระยะระยะของความห่างเนาะ ความจีความห่างก็ตามใจชอบเนาะ ผ้าเจียวเขียวก็จะเป็น จากการทำนากะเก็บเจียวแล้วกะ เปลี่ยนแปลงมาปลูกผักผสมผสานผ้าผิด จากการทำนากะเก็บเจียวแล้วกะ เปลี่ยนแปลงมาปลูกผักผสมผสานผ้าผิด จมบรรน้ำแมงวันเด้อ นะก็จะกิน ดูพี่น้อง มันเป็นน้อยเด้ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นแตง แตงไทยอ่อนเนาะ เปลี่ยนที่นา มาเป็น พื้นที่ปลูกผัก ผสมผสานพี่น้อง หลังจากเสร็จยอดจำหน่าย ขออนุญาต คุณ เอ ไอ อันนี้ก็จะเป็นฟักทองขายยอดขายดอกผสมผสานนะ ขออนุญาต ไม่กินผลเนาะไม่กินผล บ้านอีสานก็จะเอิ้น ก็ยังไม่ทันออกลูกออกผลเนาะ ชม พื้นที่นาเปลี่ยนเป็นพื้นที่ปลูกผักปลูกฟักทองอันนี้เป็นกะจิเรียก ผล เอ ไอ เรียก ฟักทองก็คือฟักทองกำลังออกยอดพี่น้อง ถ้าออกยอดมากก็สิตัดยอดขายเนาะ ขายผลอ่อน พื้นที่นาอู้น เสียแดงแดง มีที่นาเยอะ ก็เปลี่ยนแปลงบ่ได้เพราะว่าว่าขยันแต่ระยะระยะของความห่างเนาะ ความจีความห่างก็ตามใจชอบเนาะ ผ้าเจียวเขียวก็จะเป็น จากการทำนากะเก็บเจียวแล้วกะ เปลี่ยนแปลงมาปลูกผักผสมผสานถ้าเป็นการรับชมขอบคุณมากๆคลิปหน้าเจอกันนะจ้า เปลี่ยนที่นา มาเป็น พื้นที่ปลูกผัก ผสมผสานพี่น้อง หลังจากเสร็จ อันนี้หนึ่งไร่ได้นี่ เปลี่ยนแปลง พื้นที่นามาปลูกผัก สำหรับคนขยันทำ พืชกินผลนะจ๊ะอันนี้ก็ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นฟักทอง ฟักทองก็คือบักอื้อไม่กินผลเนาะไม่กินผล บ้านอีสานก็จะเอิ้น ก็ยังไม่ทันออกลูกออกผลเนาะ ตัดยอดจำหน่าย ขออนุญาต คุณ เอ ไอ อันนี้ก็จะเป็นฟักทองขายยอดขายดอกผสมผสานนะ ขออนุญาต ทำลายของพืชผักเนาะ คงเข้าใจกันดี ขออนุญาต คุณ เอ ไอ ด้วยนะคะพาเพื่อนๆมา จมแปลงพื้นที่นะหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็จะ เอารถมาไถปลูกผัก จมบรรน้ำแมงวันเด้อ ปลูกเป็นระยะระยะปลูกเป็นแถวอันนี้ก็จะเป็น อีสานก็จะเอิ้น ไม่ พืชล้มลุกสำหรับระยะระยะของความห่างเนาะ ความถี่ความห่างก็ตามใจชอบเนาะ ผ้าเจียวเขียวก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นผัก ผักขมๆน้อง มาเบิ่งเด้อเบิ่งน้ำแมงวัน อัน ทำพื้นที่ปลูกข้าวแล้วก็มาเป็นพื้นที่ปลูกผักเนาะชม พื้นที่นาเปลี่ยนเป็นพื้นที่ปลูกผักปลูกฟักทองอันนี้เป็นกะจิเรียก พ้นนา จมแปลงพื้นที่นาหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็จะ เอารถมาไถปลูกผักผสมผสานนะ ขออนุญาต น้อง มาเบิ่งเด้อเบิ่งน้ำแมงวัน อัน ทำพื้นที่ปลูกข้าวแล้วก็มาเป็นพื้นที่ปลูกผักเนาะปลูกเป็นระยะระยะปลูกเป็นแถวอันนี้ก็จะเป็น อีสานก็จะเอิ้น ไม่ พืชล้มลุกสำหรับ จมบรรน้ำแมงวันเด้อ ในแปลงนา ทำเกษตรผสมผสาน สำหรับคนขยันเด้จังเห็นได้แต่คนบ่ขยันก็เฮ็ดบ่ได้ นั่นจะ เออ จมบรรน้ำแมงวันเด้อ อันนี้ก็จะเป็นผัก ผักขมๆ พืชกินผลนะจ๊ะอันนี้ก็ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นฟักทอง ฟักทองก็คือบักอื้อ ทำลายของพืชผักเนาะ คงเข้าใจกันดี ขออนุญาต คุณ เอ ไอ ด้วยนะคะพาเพื่อนๆการรับชมขอบคุณมากๆคลิปหน้าเจอกันนะจ๊ะ แตงไทยอ่อนเก็บกินผลของ จะมีพืช ผลหมาก ผลยอดจำหน่าย ขออนุญาต คุณ เอ ไอ อันนี้ก็จะเป็นฟักทองขายยอดขายดอก ทำลายของ